มื้อนี้มากินแกงอ่อมไก่เด้อจ้ะ อ่อมไก่ใส่ผัก ใส่บักบวบ บักเขือ ผักตำนิล พี่น้อง อ่อมไก่ อ่อมลาวนั่นล่ะ อ่อมเครื่องในไก่ คิดอยากพี่น้อง ใส่ผักบักเขือ บักบวบก่อน แล้วจั่งค่อยใส่ผักตำนิลลงไป แนวมันสุกง่าย แนวมันสุกยากใส่ไปก่อนจ้ะ เครื่องปรุงก็บ้านๆ เฮานั่นล่ะ ปลาแดก น้ำปลา ชูรส ส่ำนั้นล่ะจ้ะ ใส่นี่ก็แซ่บแล้ว คิดอยากเบิ่งพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ หอมห่วยๆ พู้นแหล้วบัดนี้ ตบท้ายก็ใส่ผักอีตู่กับผักชีลาว แฮงแต่หอมคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ไผอยากมากินนำกันพู้นน่ะ มันก็บ่แล้วคือเก่าล่ะ มันก็ต้องมีแบบ บักหุ่ง ฝานบักหุ่ง บักหุ่งเหลือมื้อวานเหลือเคิ่งหน่วยน้อยๆ พี่น้องนี่ กินกับตำบักหุ่ง มาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ ตำบักหุ่งกับอ่อมไก่